สวัสดีเจ้า วันนี้สมศรีก็จะมาทำลาซานญ่าลูกพี่จะ ก็ป่วยก็สอนมาหลายรอบไปเถอะ <laughs> มันเมื่อไหนยากแต่ก็ลืม อันนี้ก็ใส่นม แล้วก็ใส่ซอสใส่ใส่ซอสลงไป ก็จะมีหยังวะ มีรสดี มีแป้ง มีชีสลงไปในซอสนั่นนะอันนี้ก็จะมาใจเครื่องทุ่นแรงแล้วเจ้า หั่นหอมหัวใหญ่ นี่แหละคือเครื่องทุ่นแรงว่าสมศรีหยาอากาศเหลวมันก็มีเครื่องทุ่นแรง <laughs> นี่คือเครื่องทุ่นแรงเจ้า หั่นหอมหัวใหญ่แล้วก็แครอท หั่นผักทุกอย่างได้ทุกอย่างเลยเจ้า เอาที่เขา จะหั่นแบบไหนก็ได้ หั่นแบบยาวก็ได้ หั่นแบบฝอยก็ได้นะ สมศรีจะไปทำลาซานญ่า เออห้องถุงถุงอ่ะ สมศรีนี่มันจะไข่ห้องหยังมันจะไข่ถูกหยังเปิ้นนะ ก็ตึงบอกเราว่ามันเก่งภาษาจะไปว่าหากันเนอะ <laughs> อันนี้ก็เอาหอมไปพัดก่อนเจ้าวันนี้มีเนื้อสัตว์เนาะ วันนี้ก็เป็น นั่นแหละ มังสวิรัติไอ้กะเปิ้นว่า vegan day อีก ประเทศนี้เปิ้นว่า ใส่ผักทุกอย่างลงไปพัดเลยเจ้า ผัด อาหารฝรั่งวันเนี้ย <laughs> ลูกพี่ก็สอนเหมือนเดิมนั่นแหละ อันนี้แหละแฟนสามีแหละ แฟนเก่าสามีแหละแกก็สอนสมศรี ยาสิบรอบแกก็สอนสิบรอบ <laughs> แกก็กลัวสมศรี แกก็จ่วยเนี่ยนั่นแหละ เออ ก็จ่วยกันเนี่ย มีคนถามสมศรีว่าเป็นสอนได้กะ สอนแล้วแบบเฮาทำงานเนาะ อันถ้าเปิดใครให้เฮาเนี่ยหยังแต่ เปิดก็สอน ถ้าสมศรีบ่ฮู้สมศรีก็ถาม แต่ถ้าเป็นอาหารไทยสมศรีก็บ่ต้องถามเขาก็ถามสมศรีเล่ามันยังจะได้อะ ก็ถามกันไปถามกันมาอยู่สามคนนะ สามคนมันยังอยู่ด้วยกันมีลูกสักคน <laughs> แฟนเก่าสามีเปิดก็จะมีลูกนะ Only one เหรอ What?
Yeah, the top layer you can put a little bit more. You can see how much. It has to cover. Also cover the plates.
Okay, then
Yeah, then a little bit more, and then it's fine.
we can put after or what?
No, you put now.
Put now.
Yeah, because then you don't have to do it again. Oh, and then it's finished.
นางก็สอนสมศรีเนี่ยจะอี้จะอี้นางก็สอนหลายรอบแล้วนะ <laughs> นางก็ยังก็ยังอดได้นางก็มาสอนอยู่ แล้วบอกว่า ฉันถ่ายวิดีโอ นางบอกว่ามันเป็นอย่างติดหน้าฉันได้นางว่าฉันบ่แคร์เธอสามารถถ่ายได้ <laughs> ก็กลัวนะตอนแรกว่า ฉันจะหันหน้าเธอเธอนางบอกว่ามันเป็นอย่างแล้วฉันเป็นอย่าง หันหน้าได้นางบอก <laughs> ส่วนน้อยนางจะอยู่ตีตานีกับสมศรีแต่วันนี้มันอยู่สองคนเนาะก็ต้องช่วยกันเพราะนะนางก็สมศรีก็ช่วยนางนางก็ช่วยอยู่กันสองคนจะเนี่ยจะได้ก็ต้องช่วยกัน เพราะว่ามันยากหนักเนาะวันนี้เนี่ยอันเนี้ยมันจ้าเนี่ยอันเนี้ยเบื่อเอาหนึ่งมาใส่เบื่อเอาหนึ่งมาใส่เนี่ยเป็นสิบถาดบางทีก็ลืมผ่อง ลืมใส่อันนั้นผ่อง เสร็จแล้วสมศรีก็นางให้นางให้สมศรีหั่นหอมเฮ้อสมศรีก็หั่นให้แล้ว อันนี้ถ้าอบดี มันก็จะมันเป็นสีแดงนะมันจะเป็นสีดำก็เลยต้องถามนางว่าต้องใส่หยังพ่อง มันเมื่อในญาติแต่ก็ลืมนะกับข้าวไว้บางแต่ก็จดบางแต่ก็ไม่ได้จด ถามพ่อง มันยากหลายอย่างเนาะถ้ามันเมื่อในญาติแต่มันก็จะลืมไปถามนางนางใส่หยังเสร็จแล้วซีก็มาหั่นมะเขือยาว หั่นก็เครื่องสไลด์จีนนี่แหละ เครื่องหั่นจีนนะสมศรีก็จะมาหั่นให้พอเนาะมันก็มีเครื่องทุ่นแรงอยู่หลายอย่างทำงานในห้องครัวฝรั่งอ่ะมันมันสะดวกสบาย เสร็จแล้วก็เอาไปอบเจ้า อันนี้สำหรับคนตีกินเจ กินมังแต่แต่คนเจแต่แต่เนี่ย ก็จะแยะกินอะไรอย่างนี้ก็จะกินอะไรอย่างวะกิน <laughs> กินเขียอบอะไรอย่างเงี้ยน่ะ อืมลูกพี่ก็จะอบเห็ดเออมันก็จะมีเห็ดแถมเดี๋ยวเอาไปเข้าเครื่องนะเดี๋ยวเขาจะมายำรวมกันสมศรีก็ได้ถ่ายพอเนาะตอนที่เปิดเอามายำเนี่ยก็ใส่เกลือใส่พริกไทยใส่น้ำมันนั่นน่ะ ส่วนมากก็จะใส่พริกไทยใส่เกลือใส่น้ำมันแค่นั้นแหละก็ไม่ค่อยได้ใส่อย่างตัวใดก็ตามภาษา <laughs> เสร็จแล้วอันนี้คือตีลาซานญ่าตีสมศรีอบตะกี้เนาะอันนี้ก็ต้มจืดตะวาเจ้า วันนี้ก็พนักงานประมาณร้อยไป พนักงานนักก็เลยได้ยากของกินนัก นี่กะถ้าเป็นคนถ้าเป็นสมศรีจะปอกนะฝรั่งมันปอก <laughs> ลูกพี่มันปอกมันหั่นเป็นจิ้นเป็นจิ้นนี่เลย อันนี้มันขนาดนะ ส่วนมากก็จะเป็นถั่วมากกว่าที่เขายำเนี่ยเนาะยำฝรั่งบ้านนี้ไปจำใส่น้ำตาลแล้วมันใจน้ำผึ้งใจน้ำผึ้งแทนน้ำตาลนะ น้ำหนาวก็บ่ค่อยได้ใจนะส่วนมากจะใจน้ำผลไม้ น้ำส้มน้ำอะหยังเอ๊ะใส่ในยำ นี่แหละส่วนกับข้าววันนี้ก็ประมาณนี้ คนบ่นักเท่าใดวันเนี้ย คลิปนี้ก็จบแค่นี้แหละ สวัสดีเจ้า